มา เมื่อนี้พามา เวลาเฮาหักข้าวโพดแล้วแล้วเฮาอยากให้ข้าวโพดเฮาแปน บ่มีหญ้า เฮาก็จัดการไถเลย ไถกลบเลย นี่มาดูการไถกลบ ข้าวโพด เฮาหักไปแล้ว เฮ็ดให้ข้าวโพดเฮาฝักใหญ่ งาม แล้วก็ บ่ค่อยหก เพราะว่าหญ้าเนี่ยกำลังอีออกดอก เฮาก็จัดการไถ นี่ ไถโดยผานเจ็ด หรือผานพวน ก็เฮ็ดให้ข้าวโพดเฮาเนี่ย นี่ ดินก็อีร่วนซุย เพราะว่าเฮาบ่ต้อง เผา เฮาแก้ปัญหาการที่บ่ต้องเผาอะ คือการไถกลบเลย มันก็ เพราะว่า อีเฮ็ดให้ข้าวโพดเนี่ยงามขึ้นกว่าเก่าอีก งามกว่าการเผา แล้วก็หญ้าก็บ่หลาย แต่ข้อเสียคือการเฮาได้เสียค่าน้ำมันลงทุนไถนี่นะ เวลาปีหน้าเฮาปลูก หญ้าพวกนี้นี่ก็อีบ่หกหลาย เครือก็อีบ่มี การจัดการ กับเครือ คือไถกลบเลย นี่หักยังบ่เสร็จเทื่อเนี่ย แต่เฮาก็ไถกลบแล้ว เนาะ ปุ้นยังบ่ไถค่ะ แต่นี่ไถละ นี่หักแล้วเนาะ บ่แม่นไถ นี่ ไถด้วย ผานพวน หรือแถวบ้านเอิ้นผานเจ็ด ตรงใดที่เฮาหักแล้วแล้ว เฮาก็ไถไปพร้อมเลย นี่เฮ็ดให้ดินมัน กลบ ไว้ ปลูกหยังมันก็อีงาม เวลาปลูกข้าวโพดฝักก็อีได้ใหญ่ นะ เฮา คือ ที่บ้านบ่เคยเผา บ่เคยนั้น คือไถกลบทุกปี แก้ปัญหาเรื่องนี้ตลอด นี่ แหม เอาถ้าถึงตรงนั้นก็ เดี๋ยวก็จะไถถึงตรงนั้นน่ะ วันนี้ ต้นข้าวโพดก็อีเป็นปุ๋ยอยู่ในดินนี่ไป